สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเป็นเหตุการณ์ความน่ากลัวครั้งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในชีวิต แบบที่ผมไม่คิดเลยว่า จากการกระทำผิดพลาด ความรู้เท่าไม่ถึงการในวันนั้น มันจะนำมาสู่เรื่องทั้งหมด แบบที่ถ้าย้อนกลับไปได้ ผมจะไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับเรื่องราวของผม ผมต้องขอย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน น่าจะมากกว่า สิบห้า ปี ซึ่งในตอนนั้น ด้วยความที่ผมเรียนมาน้อย เพียงแค่ชั้นม สาม เพราะผมไม่ชอบเรียน แม้ว่าแม่จะพยายามหาเงินมาให้ แต่ผมก็ไม่สนใจ ไปเรียนก็หนีออกไปข้างนอก และจากสิ่งเหล่านั้น เมื่อผมเติบโตขึ้นมา มันเลยทำให้รู้ว่าผมทำผิดพลาดไปแล้ว ชีวิตไม่มีทางเลือกมาก มีงานอะไรก็ต้องทำ ก็เลยทำให้ผมไปสมัครเป็นลูกจ้างชั่วคราว อยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง ผมก็ทำงานไปครับ เมื่อหารายได้ออกมาแล้ว ผมได้เงินวันละไม่กี่ร้อยบาท แต่ก็พอประทังชีวิตได้ แต่หลังจากที่เวลาผ่านไป ก็มีข่าวเปรยมาว่าอาจจะมีคนถูกเลิกจ้าง จำนวนไม่ต่ำกว่าสิบคน เพราะผลงานไม่ได้มาตรฐาน ไม่ถึงระดับที่เขาต้องการ โชค เดี๋ยวหลังพักเที่ยง เอ็งเข้าไปคุยกับพี่หน่อย พี่มีเรื่องสำคัญต้องบอกเอ็ง เมื่อวันนั้นมาถึง ผมท้อเลยครับ เพราะหนึ่งในนั้น มันมีผมรวมอยู่ด้วย ที่จะถูกเลิกจ้างไม่ได้เซ็นสัญญาต่อ คือผมรู้สึกโกรธมาก ทั้งทั้งที่พยายามเต็มที่ รวมทั้งเคยคุยกันแล้ว ว่ายังไงก็ต่อเพิ่มให้ผมแน่ๆ ผมเลยยอมรับเงินน้อยมาก เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไปคุยให้ ตอนที่ต่อสัญญาปีต่อไป แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ก้มหน้าก้มตา พยายามหางานที่ใหม่แต่ก็หายากมากครับ กับในเขตชนบทต่างจังหวัด จนมาถึงช่วงที่ว่า มีเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันอีกคน ชื่อว่าไอ้โด่ง เพิ่งหมดสัญญา แล้วไม่ได้ถูกต่อให้เหมือนกัน มันก็เลยตกงาน แล้วก็เข้ามานั่งคุยกับผม วันนั้นก็นั่งคุยกันไป ซึ่งเพื่อนก็บอกว่า มันคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งไว้ ว่าจะลองไปทำอีกที่หนึ่ง คือน่าจะได้งานแน่ๆ แต่อาจจะอยู่ไกลสักหน่อย ต้องไปเช่าห้องอยู่ที่นู่น แล้วถ้าหากผมสนใจ มันอยากจะชวนผมไปด้วย จะได้ไปเช่าห้องอยู่ด้วยกัน ประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกครึ่งหนึ่ง หลังจากวันนั้น ด้วยความไม่มีทางเลือกมาก ผมเลยไปกับเพื่อน ไปสมัครโรงงานที่ใหม่ แต่ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าบรรยากาศตรงนั้นแย่มาก โรงงานไม่มีมาตรฐานอะไรเลย แต่ผมก็คิดว่า มีอะไรก็ทำไปก่อน จะได้พอมีเงินใช้ เดี๋ยวชีวิตดีขึ้น ค่อยขยับขยายอีกที ผมพยายามไม่คิดอะไรมากครับ จนหลังจากได้งาน ผมเลยไปเช่าห้องอยู่กับเพื่อน ถัดจากโรงงานไปประมาณห้าร้อยเมตร คือตรงนั้นเป็นห้องเช่าราคาถูก ตกเดือนละพันกว่าบาท หารกันก็เหลือไม่กี่ร้อย แล้วด้วยความที่ราคาแค่นั้น ผมก็ต้องยอมรับความจริงว่า ทั้งบรรยากาศ ทั้งสภาพห้อง ทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้าง มันเลยค่อนข้างแย่มาก ผู้คนไม่ค่อยเป็นมิตร ส่วนมากเป็นคนงาน มีแต่ขี้เหล้าขี้ยาเต็มไปหมด แต่ผมก็อยู่ได้ครับ พยายามทำงานเก็บเงิน ไม่ยุ่งเกี่ยวสุงสิงกับใคร ใช้ชีวิตอยู่แค่กับเพื่อน จนมีอยู่วันหนึ่ง หลังจากที่เวลาผ่านไปสักพัก ก็มาถึงวันที่เงินออก ผมกับเพื่อนเลยคุยกันว่า ไหนๆก็ไหนๆ เรามาผ่อนคลายกันสักวัน ไปซื้อของมาทำกินกันดีกว่า หาพวกไส้มาย่าง ซื้อหมูซื้อเนื้อมาทำกินกัน หลังจากเลิกงานวันนั้น พวกเราเลยไปตลาด พอกลับมาก็เอามาย่างกินกัน จนถึงในคืนนั้น ด้วยความที่รอบข้าง บรรยากาศมันค่อนข้างเปลี่ยว มีแต่ร่องน้ำคูน้ำ รวมทั้งบางช่วงเป็นป่า ยุงมันเลยค่อนข้างเยอะ แล้วเมื่อเป็นแบบนั้น เพื่อนเลยมองซ้ายมองขวา พยายามหาว่ามีอะไร เอามาจุดกันยุงได้บ้าง เฮ้ย โชคดีแล้วว่ะ มีธูปอยู่เป็นกำเลย เดี๋ยวจุดแม่งให้รอบ จะได้ไม่ต้องนั่งบริจาคเลือดแล้ว หลังจากที่เพื่อนพูดออกมา เมื่อผมมองตามไป สิ่งที่เห็นคือ ผมเห็นว่าหน้าห้องข้างๆ ซึ่งเป็นห้องที่ไม่มีคนอยู่ ปิดล็อกตั้งแต่ผมย้ายมา แล้วที่หน้าห้องนั้น มีธูปวางอยู่แพ็คหนึ่ง เป็นแพ็คขนาดไม่ใหญ่มาก เพื่อนของผมเลยเดินไปหยิบมา แล้วเมื่อเอากลับมาถึง ผมก็เห็นว่าธูปเป็นธูปหอมธรรมดา ที่ใช้ไหว้พระปกติทั่วไป ตอนนั้นเพื่อนเลยแกะ แล้วก็จุดธูปกำหนึ่ง ก่อนจะเดินไปข้างๆห้อง ตรงจุดที่ติดกับป่า คือพวกเราอยู่ห้องริม แล้วพอเพื่อนเดินไปถึง มันก็ปักธูปลง แล้วจากตรงนั้น คือมันพอดีเลยครับ มันเป็นจุดที่อยู่เหนือลมพอดี เลยปักเอาไว้จุดเดียว บริเวณข้างห้อง ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ วันนั้นก็ไม่มีอะไรครับ หลังจากกินเสร็จ พวกเราก็กลับเข้าไปนอน จนกระทั่งตื่นเช้ามา ถึงตอนที่เดินออกไปทำงาน แล้วเมื่อเดินผ่านไป ผมก็เห็นว่ามีธูปถูกจุดขึ้นมาเพิ่ม คือจากทีแรก ผมเห็นเพื่อนจุดแค่ สี่ถึงห้า ดอก แต่ตอนเช้านี้ ผมได้เห็นว่า จากการธูปที่ดับแล้ว ธูปน่าจะมีมากกว่าสิบดอก เอาเฮ้ย เมื่อคืนมึงออกมาจุดเพิ่มเหรอ นึกว่าจุดแค่สี่ห้าดอก แล้วก็หมดตอนที่เลิกกินกัน เออ สงสัยกูละเมอออกมาจุดมั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่ะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่กูว่ากูไม่ได้จุด เช้าวันนั้นก็ไม่มีอะไรครับ จนถึงตอนเย็นกลับมา ด้วยความรู้สึกที่ว่า เมื่อวานจุดแล้วยุงน้อยลงทำให้เปิดประตูห้อง เพื่อระบายความร้อนได้ เพื่อนก็เลยจุดธูปอีก กลางดึกคืนนั้น พวกเราก็นอนหลับไป แล้วท่ามกลางความเงียบสงบ ประมาณเที่ยงคืนกว่า เกือบเกือบจะถึงตีหนึ่ง ผมรู้สึกว่า ผมได้ยินเสียงฝีเท้าคน เหมือนมีคนมาเดินอยู่ใกล้ๆ จนทำให้รู้สึกรำคาญ ผมเลยลุกขึ้นมา เพื่อจะดูว่าเขาเป็นใคร แต่ทันทีที่ผมลุก แล้วแอบมองอยู่ตรงหน้าต่าง ผมก็รู้สึกว่า ผมได้เห็นอะไรแปลกๆ คือผมเห็นเป็นคนคนหนึ่ง เป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นคนเช่าห้อง อยู่ในห้องใดห้องหนึ่ง แล้วสิ่งที่เขาทำคือเขาเดินมานั่งอยู่ข้างห้อง มายกมือไหว้อยู่ใต้ต้นไม้ แล้วหลังจากนั้น เขาก็จุดธูปไหว้ แล้วก็ปักไว้ที่เดียวกับเพื่อน ผมงงเลยครับ ว่าเขาทำไปทำไม แต่ผมก็ไม่สนใจ แล้วก็ล้มตัวนอนต่อ จนเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ผมเริ่มรู้สึกว่าการจุดธูปทุกวัน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดี เพราะบางทีต้องยอมรับว่า บางคืนผมนอนแสบจมูก บางทีหายใจไม่ออก แล้วไม่รู้ว่า กลิ่นควันธูปต่างๆ ไปรบกวนคนอื่นบ้างหรือไม่ ผมก็เลยบอกเพื่อนว่า ถ้าวันไหนยุงไม่เยอะ หรือวันไหนไม่จำเป็น ไม่ต้องจุดธูปไล่ยุงก็ได้ เฮ้ย ข้าไม่ได้จุด ข้าไม่ได้จุดตั้งนานแล้ว จุดแค่วันสองวันแรกเอง คือวันที่พวกเรานั่งกินกัน แล้วก็วันถัดมาแค่สองสามวัน หลังจากนั้นไม่ได้จุดเลย ข้าก็นึกว่าเองจุด ว่าจะบอกอยู่เหมือนกัน หลังจากที่เพื่อนตอบมา ตอนนั้นเลยกลายเป็นว่า เราสองคนมองหน้ากัน เพราะพวกเราไม่ได้จุดทั้งคู่ ทำให้ในคืนนั้น พวกเราเลยแอบดูกันว่า ใครเป็นคนเข้ามาจุด จนกระทั่งถึงช่วงกลางดึก ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง พวกเราก็เห็นว่า มีคนเข้ามาจุดจริงๆ คือคนเดินเข้ามา มาถึงก็มานั่งไหว้ แล้วก็จุดธูปปักไว้ที่เดียวกัน ถึงตอนนั้น ผมกับเพื่อนหัวเราะเลยครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมันก็กลายเป็นว่า หลังจากนั้น เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ตรงนั้นก็เริ่มมีคนมากขึ้น ทั้งกลางวันกลางคืน จะมีคนเข้ามาจุดธูปไหว้ เลยกลายเป็นว่า จากที่เพื่อนจุดกันยุง สถานที่ตรงนั้น มันได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีคนเข้ามากราบไหว้ แบบที่แทบไม่อยากเชื่อ ตอนนั้นขำมากครับ เวลาที่ผมกับเพื่อนกลับบ้าน ไปเจอใครก็จะเล่าให้ฟัง เพื่อนสนิทที่รู้จักกัน ทุกคนก็ขำกันหมด จนเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ถึงในวันหนึ่ง เป็นวันที่โรงงาน ทำกิจกรรมห้าสอ คือทำความสะอาด หรือของทิ้งหลายอย่าง ทำให้ในวันนั้นเอง เพื่อนเลยเก็บโต๊ะกลับมา ลักษณะเป็นโต๊ะเตี้ยๆสูงแค่ประมาณหัวเข่า ยาวประมาณสองฟุต กว้างประมาณหนึ่งฟุตครึ่ง คือผมก็คิดว่า เพื่อนน่าจะเอามานั่งกินข้าว เพราะในตอนนั้น พวกเรายังนั่งกินข้าวกับพื้น แต่คุณผู้ฟังครับ ถึงตอนที่เพื่อนยกกลับมา ก็กลับกลายเป็นว่า เพื่อนไม่ได้เอาเข้าห้อง แต่กลับเอาโต๊ะตัวนั้น ไปวางไว้ใต้ต้นไม้ แล้วเอาพวกกระถางธูป อุปกรณ์ไหว้บูชาต่างๆที่ไม่รู้เพิ่มมาจากไหน เอาขึ้นวางไว้บนโต๊ะ คือเหมือนกับว่า มันตั้งใจจะให้ที่ตรงนั้น กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีคนมากราบไหว้จริงจัง ผมขนลุกเลยครับ แล้วหลังจากวันนั้น ทั้งผมทั้งเพื่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ใครเอาผ้าสามสีมาผูก จนสถานที่ตรงนั้น กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แทบจะสมบูรณ์แบบ เฮ้ย เอ็งช่วยข้าคิดชื่อศาลหน่อยดิ ข้าจะได้เขียน แล้วจะได้เอาป้ายไปแปะไว้ ไอ้โดง กูว่ามึงพอเถอะ อย่าเล่นสนุกนักเลย สงสารคนอื่นเขา อย่าไปแกล้งชาวบ้านเขาเลย วันนั้นเพื่อนของผมก็ขำ เหมือนกับไม่จริงจังอะไรมาก จนเวลาผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง มันก็มีอยู่วันหนึ่งครับ คือในวันนั้น เพื่อนเลิกงานกลับมาก่อนผม แล้วผมกลับมาช่วงค่ำ ผมก็เห็นว่าในห้องมีขนมวางอยู่ แล้วด้วยความหิว มันก็เลยรีบยื่นมาให้ผมกิน ผมก็เลยกินขนมของมันไป แบบไม่คิดอะไร จนเมื่อกินขนมเสร็จ ด้วยความที่ตอนนั้น พวกเรามีตู้เย็นเล็กๆแล้ว ผมก็เลยเปิดตู้เย็น เพื่อจะกินน้ำจากตู้ แต่ก็ปรากฏว่า ทันทีที่ผมเปิด ผมก็เห็นว่าในตู้เย็น มีน้ำอัดลมอยู่ สี่ถึงห้า ขวด แล้วทุกขวดเปิดฝาหมดแล้ว รวมทั้งมีหลอดปากอยู่ด้วย ผมก็เลยถามเพื่อนว่า ถูกหวยหรือว่าอย่างไร ทำไมถึงซื้อมาเยอะ แล้วเปิดฝาหมดแล้วแบบนี้ แล้วคำตอบของเพื่อนก็คือ เพื่อนของผมยิ้ม โดยที่ไม่พูดอะไร ก่อนจะยื่นขนมให้กินต่อ และเมื่อสังเกตดีๆ ผมก็พบว่า ขนมพวกนั้นเป็นขนมไทยแทบหมดเลย คือมีทั้งขนมถ้วยฟู ทั้งขนมชั้น ทั้งพวกขนมถั่วอัด แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง ที่เพื่อนไม่น่าจะซื้อมาเอง เพียงเท่านั้นเลยครับ ผมเลยถามเพื่อนอีกครั้ง ว่าไปเอาขนมมาจากไหน รวมทั้งน้ำที่อยู่ในตู้เย็น จนเมื่อผมถามจริงจัง เพื่อนเลยยอมรับว่ามันเอามาจากข้างบ้าน เป็นของที่ชาวบ้านเอาเข้ามาไหว้กัน ทันทีที่ได้ยินแบบนั้น ผมขนลุกเลยครับ รีบคายออกจากปากทันที แล้วก็ต่อว่ามันไปว่า ไม่น่าทำแบบนั้นเลย กล้าเอามากินได้ยังไง แต่เพื่อนก็บอกว่า มันเสียดาย จะปล่อยให้เน่าก็เสียของ ยังไงเขาก็ทิ้งแล้ว เราเอามากินให้จบเรื่องไป แล้วอีกอย่าง ศาลศาลนั้น เป็นศาลที่พวกเราตั้งขึ้นมาเอง ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้น ตอนนั้นผมทำตัวไม่ถูก แต่พอคิดตาม ก็ต้องยอมรับความจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแบบที่เพื่อนพูดจริงๆ แล้วด้วยความไม่สบายใจ แม้ผมจะอยากกินมาก แต่ผมก็ไม่กินต่อ รวมทั้งคืนขนมมันไปหมดเลย แล้วหลังจากนั้น เมื่อเดินออกมาข้างนอก ผมก็เห็นว่า บนโต๊ะเล็กๆที่อยู่ข้างบ้าน มีของกินดีๆหลายอย่าง ที่ดูน่ากินมาก และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมไม่อยากเชื่อ แล้วเห็นอีกอย่างก็คือ เพื่อนตั้งชื่อศาลนั้นแล้ว โดยที่มันตั้งว่า ศาลเจ้าพ่อโดม ใช่แล้วครับ เพื่อนเอาชื่อของตัวเอง มาตั้งเป็นชื่อศาล แล้วพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็เริ่มบานปลาย มีผู้คนเข้ามามากขึ้น แล้วสิ่งที่เพื่อนทำ คือแทบจะทุกกลางดึก เพื่อนจะเดินออกไปข้างนอก ไปหยิบเอาของกินกลับมา แบบไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้น ส่วนตัวของผม ผมยอมรับเลยครับ ว่าผมก็กินบ้าง แต่กินเฉพาะเวลาหิวจริงๆ จนเมื่อหนักเข้า จากที่กินกันเอง เวลาที่เพื่อนกลับบ้าน เพื่อนก็จะเอาไปฝากคนอื่น ไปฝากญาติพี่น้องในครอบครัว จนเขาดีใจกัน คิดว่าเพื่อนได้งานดี เริ่มมีเงินมีทองใช้ จนมาถึงคืนวันหนึ่ง เป็นคืนที่ผมนอนอยู่ตามปกติ แล้วผมก็พบว่า ผมได้ยินเสียงคนโวยวาย เหมือนยืนตะโกนอยู่หน้าห้อง ผมก็เลยแอบดู แล้วก็เห็นว่า คนที่ยืนอยู่หน้าห้องคนนั้น มันก็คือเพื่อนของผม ผมเลยเปิดห้องออกไป แล้วก็เห็นว่า เพื่อนกำลังไล่คนคนหนึ่ง โดยที่ตะคอกเสียงดัง บอกให้คนคนนั้นออกไป แล้วภาพที่เห็นก็คือ ผมเห็นเหมือนกับว่า มีคนเป็นขอทาน หรือเป็นคนไร้บ้านอะไรสักอย่าง แต่งตัวค่อนข้างสกปรก ดูแล้วไม่ปกติ มานั่งกินของที่ศาล เปิดของไหว้กินหมดเลย โดยที่กินมูมาม ไม่เหลือให้เพื่อนเอามา และเมื่อเห็นแบบนั้น ผมเลยบอกเพื่อนไปว่า ให้เขากินไปเถอะ ยังไงไม่ใช่ของเราอยู่แล้ว ในห้องยังกินไม่หมดเลย ก่อนจะดึงตัวเพื่อนเข้ามา แล้วหลังจากนั้น ผมเลยจะหันไปบอกเขา ว่าให้กินให้อิ่มได้เลย แต่คุณผู้ฟังครับ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ก็ปรากฏว่า ผมหันกลับไปไม่เจอใคร คนคนนั้นหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าเดินไปทางไหน จนเวลาผ่านไปอีกหลายวัน มาถึงตอนที่เพื่อนเริ่มโมโห คือมันบอกว่า ช่วงนี้ของกินหายหมด อย่าให้รู้ว่าใครเอาไป แล้วถ้าจับได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวจะเล่นแม่งให้ดู จนมีอยู่คืนหนึ่ง ที่พวกเรานอนอยู่ตามปกติ ก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ผมเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆเป็นเสียงที่บอกไม่ถูก จนทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมา และเมื่อผมตื่นขึ้นมา ผมก็พบว่า ผมเห็นใครก็ไม่รู้ เข้ามายืนอยู่ในห้อง โดยที่เขาชี้หน้า ทำให้ผมขยับตัวไม่ได้ และเพียงเท่านั้นแหละครับ ผมเห็นว่าเขาคนนั้น เดินไปนั่งยองๆ อยู่ตรงที่เพื่อนนอน แล้วก็เอาช้อน หรือเหล็กอะไรสักอย่าง งัดเข้าไปในปากของเพื่อน แล้วก็ตักของในปากออกมา สิ่งที่ผมเห็นคือ ผมเห็นเป็นพวกขนม เป็นพวกของไหว้ต่างๆถูกตักออกมาจากปากของเพื่อน คือถูกตักออกมาเยอะมาก จนเหม็นกลิ่นคาวไปหมด แล้วพอถึงจุดหนึ่ง เขาก็พูดขึ้นมาว่า มึงชอบกินใช่ไหม แล้วเขาก็เอาของเหล่านั้น ที่เพิ่งตักออกมาจากปาก ยัดกลับเข้าไปในปากของเพื่อน คือยัดอยู่ประมาณยี่สิบนาที ยัดจนของเข้าไปหมด แล้วด้วยความที่ของเยอะมาก เลยทำให้ท้องของเพื่อน ป่องขึ้นมาเหมือนกับคนท้อง จนผมน้ำตาไหล เพราะรู้สึกกลัวมาก หลังจากนั้นผมสลบไป จนเมื่อตื่นเช้ามา ผมเห็นเพื่อนตื่นมาก่อน ผมเลยรีบถามว่า เป็นอย่างไรบ้าง แต่เพื่อนก็งง แล้วก็บอกว่าสบายดี ผมโล่งใจครับ ที่ทุกอย่างเป็นแค่ฝัน มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆ แต่ตอนที่ออกไปทำงาน ผมก็กลับได้เห็นว่า เพื่อนของผมหน้าซีด บอกว่ามีอาการมวนท้อง ตื่นมาอ้วกตั้งแต่เช้ามืด เพราะเมื่อคืนฝันไม่ค่อยดี ผมขนลุกเลยครับ แล้วเพื่อนก็เล่าฝันให้ฟัง แล้วอะไรทราบไหมครับ สิ่งที่เพื่อนเล่า มันเหมือนกับที่ผมเห็นทุกประการ ตอนนั้นเริ่มไม่ดีแล้ว ผมเลยบอกเพื่อนว่า ให้ล้มศาลทิ้งเถอะ หรือไม่ก็เลิกกิน เลิกเอาของพวกนั้นมาได้แล้ว เพราะตอนนี้มันเริ่มแปลก เริ่มเกิดสิ่งที่ไม่ควร แต่เพื่อนก็บอกว่า ตั้งแต่มีศาล มันประหยัดเงินได้เยอะมาก แทบไม่ต้องเสียค่าอาหารเย็น ยังไงมันก็ไม่ล้ม แล้วด้วยความที่พูดอะไรไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่เชื่อ ผมก็เลยช่างมัน แล้วหลังจากนั้น มันเริ่มมีสิ่งแปลกๆอีกหลายอย่าง คือบางทีได้ยินเสียงเคี้ยว แต่หันไปมองแล้วไม่มีใคร แล้วก็เหมือนกับว่า เวลาที่เดินผ่านศาล เพื่อนมักจะมองแปลกๆเหมือนกับจ้องมองไปที่ศาล ผมเลยถามว่ามีอะไร แต่เพื่อนก็บอกว่าไม่รู้ มันมองแบบไม่รู้ตัว จนเมื่อเวลาผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มหนักมากขึ้น เพื่อนก็แปลกขึ้นทุกวัน บางทีถึงขั้นคุยคนเดียว แล้วมันก็ค่อยๆป่วย เรี่ยวแรงไม่ค่อยมี ทั้งๆที่เคยแข็งแรงมาก ผมก็เลยไล่ไปหาหมอ แต่มันก็ไม่ยอมไป บอกว่ามันไม่มีเงิน เมื่อถึงจุดนั้น ผมเริ่มคิดแล้วครับ ว่าถ้าผมมีเงินมากขึ้น ผมอาจจะไปเช่าห้องข้างๆ เพื่อที่จะได้แยกกันอยู่ จนกระทั่งมาถึงวันหนึ่ง ยังไม่ทันได้แยกห้อง ก็ปรากฏว่า ในกลางดึกคืนนั้น ผมได้ยินเสียงสวด เป็นเสียงสวดตะโกนดังลั่นห้อง แล้วพอลืมตาขึ้นมา ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า สิ่งที่เห็นนั้น ผมจะเห็นเพื่อนนั่งขัดสมาธิ นั่งหลังตรงอยู่บนที่นอน แล้วข้างหน้าของมัน มีคนนั่งอยู่เป็นยี่สิบคน คือนั่งเบียดกันเต็มห้อง แล้วคนเหล่านั้น ยกมือไหว้เพื่อนของผมอยู่ แล้วเพื่อนของผม มันสวดอะไรก็ไม่รู้ สักพักคนพวกนั้นก็กราบ คือถึงจุดนั้น ผมไม่ไหวแล้วครับ แล้วพอรู้สึกตัวอีกที ผมก็พบว่า ผมหนีออกจากห้องมาแล้ว โดยที่ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว ผมสับสนมาก ไม่รู้ว่าตัวเองตาฝาด หรือว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทว่าหลังจากนั้น เพื่อนเดินตามออกจากห้องมา แล้วก็ถามว่าเป็นอะไร ตกใจใช่หรือไม่ แล้วก็ขอโทษที ที่เมื่อกี้มันละเมอ จากเหตุการณ์นั้น ผมเลยบอกเพื่อนว่า พรุ่งนี้ให้กลับบ้านไปเลย ลาหยุดงานสักสองวัน เดี๋ยวผมบอกหัวหน้าให้ แล้วด้วยความที่ตอนนั้น ร่างกายของเพื่อนโทรมมากแล้ว เพื่อนก็เลยยอมเชื่อ จนถึงเช้ามา มันก็เก็บของ แล้วก็นั่งรถกลับบ้านไป แล้วพอเพื่อนกลับไป ผมตั้งใจว่า ผมจะเก็บของที่ศาลออกให้หมด จะทิ้งทุกอย่างให้หมดเลย ตั้งใจจะหยุดทุกอย่าง แต่ทว่าในวันนั้นเอง ผมยังไม่กล้า ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไร คืนนั้นผมก็นอนหลับ จนถึงช่วงเช้ามืด ประมาณสักตีสี่กว่าๆ เพื่อนของผมก็โทรมา แล้วมันก็บอกว่า ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย กูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแบบนี้อีกแล้ว แล้วหลังจากนั้น มันก็ตัดสายทันที ผมงงมากครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นอะไร ก็เลยลุกมาตั้งสติ แล้วก็โทรกลับไปหามัน จนเมื่อผมโทรกลับไป ผมกลับรู้สึกว่า เสียงเพลงขอเช็ดน้ำตา เสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ของเพื่อน มันได้ดังอยู่ข้างห้อง ตอนนั้นผมเลยเปิดออกไป คิดว่าเพื่อนแกล้ง อาจจะมาทำอะไรให้ผมกลัว แต่คุณผู้ฟังครับ พอเปิดออกไปเท่านั้นแหละครับ ผมแทบช็อก เมื่อได้เห็นว่า ผมเห็นขาของเพื่อน ลอยสูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตร อยู่บริเวณหน้าศาลของมัน แล้วคอของมัน มัดเชือกห้อยอยู่กับต้นไม้ ผมตกใจมาก รีบวิ่งเข้าไปจับตัวของเพื่อน แต่ตัวของเพื่อนเย็นมาก คือน่าจะไม่ทันแล้ว แล้วตอนนั้น ด้วยความที่ผมเสียงดัง คนอื่นเลยออกมากัน แล้วเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเลยโทรแจ้งตำรวจ แล้วพอตำรวจมา ก็ต้องยอมรับความจริงว่า เพื่อนของผมเสียชีวิตไปแล้ว ผมช็อกมากครับ แข้งขาอ่อนไปหมด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วด้วยความที่ว่า ห้องของผมเป็นห้องในสุด แล้วศาลก็อยู่ริมสุดเลย เลยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จากหลักฐาน พวกเขาบอกว่า เพื่อนของผมน่าจะปีนขึ้นไปผูกคอเอง โดยการเหยียบโต๊ะตัวนั้น แล้วก็ทิ้งตัวลงมา คือผมงงมากครับ ว่ามันทำไปทำไม แล้วมันกลับมาตอนไหน ทั้งทั้งที่เมื่อเช้ามันกลับบ้าน แล้วก่อนหน้านี้ ก่อนผมจะพบศพไม่กี่นาที มันยังโทรเข้ามาหาผมอยู่เลย แล้วจากการคาดการณ์ เขาก็สรุปคร่าวๆ คือเพื่อนของผมน่าจะเสียชีวิตไปตั้งแต่ช่วงประมาณตีหนึ่ง แล้วผมไปเจอช่วงตีสี่ คือไม่รู้เลยครับ ว่ามันโทรหาผมได้อย่างไร จากเหตุการณ์นั้น ผมไม่อยู่ตรงนั้นต่อแล้ว ผมลาออกจากโรงงาน แล้วย้ายกลับมาอยู่บ้านทันที จนเวลาผ่านไปอีกพักใหญ่ มันได้เกิดเรื่องขึ้นครับ คือผมได้ข่าวว่า คนที่บ้านของเพื่อนสี่คน คือมีแม่ มีป้า มีน้องสาว แล้วก็มีพี่สะใภ้ เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารหมดเลย แล้วก็เป็นพร้อมกันทั้งหมดสี่คน ผมไม่รู้เลยครับ ว่าเป็นไปได้อย่างไร ที่จะป่วยพร้อมกันหมดแบบนั้น หรืออาจจะเป็นเพราะพวกขนม ที่เพื่อนเอากลับไปฝาก แล้วพวกเขากินเข้าไป โดยที่ไม่รู้ที่มา รวมทั้งเพื่อนเอากลับไปฝากตลอด น่าจะไม่ต่ำกว่า แปดถึงเก้า ครั้ง จนพวกเขามีอันเป็นไป แบบไม่รู้อะไรด้วยเลย ส่วนตัวของผม ที่เคยกินเหมือนกัน ผมก็เครียดมาก แต่ถึงปัจจุบันนี้ ผมก็ยังรอดชีวิต ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร อาจจะเพราะกินน้อย หรือกินแค่ช่วงแรกๆเท่านั้น จากเรื่องทั้งหมด ผมคิดว่า แม้ศาลจะเกิดขึ้นแบบบังเอิญ แต่พออยู่ไป เมื่อมีของมาเซ่นไหว้ เลยอาจจะทำให้มีสัมภเวสี มีวิญญาณ มีสิ่งต่างๆ เข้ามาสิงสถิต มากินของพวกนั้น จนมันกลายเป็นของเหลือเดน ไม่ใช่ของปกติ ก่อนที่เพื่อนจะกินเข้าไป แล้วสุดท้าย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อน เลยอาจจะกลายเป็นว่า ทุกอย่างมันสมพงกัน แล้วพอเพื่อนตาย ศาลตรงนั้น เลยอาจจะกลายเป็นศาลเจ้าพ่อโด่ง สมใจอยาก ตามแบบที่มันตั้งชื่อ